โดดนะคะ เวลากระโดดนะคะ เวลาแย่งชิงนะคะ รบกวนนะคะ ดูด้านพื้นด้วยนะคะ มันนะคะ <laughs> มันลื่นนะคะ save ตัวเองนิดนึงค่ะนะคะ
น้องตึงออกไปเป็นพิธีเฉย
ลองดูนะคะ จับจองพื้นที่ได้นะคะ
ออกไปเป็นพิธี
ส่งซิกได้นะคะนี่แหละค่ะหนุ่มโสดสาวโสดข้างหน้าเวทีของเรานะคะ
ใช่ ไม่แย่งหรอก ขายาวไม่แย่ง
คือสาวโสดนะที่ยังไม่แต่งงานนะเดี๋ยวให้เจ้าสาวของเรายืนหันหลังนะ คะยืนหันหลังค่ะ แล้วก็ฟังเสียง สัญญาณจากพี่ลูกบาลนะคะ
น้องตึงทำแขนยาวๆหน่อยน้องตึง
ตื่นเต้นไหมอ่ะ น่าตื่นเต้นมาก อ้าวโยกเบาๆได้นะคะโยกเบาๆได้นะคะซ้อมข้อขาไปค่ะเผื่อเราได้กระโดดแรงค่ะ เราดูไว้ค่ะว่าเจ้าสาวเราจะไปในทางทิศทางไหน ท่านจะโยนไปทางไหนลองดูไหมคะ เอ้ยด้านไหนดีนะ ฟังเสียงสัญญาณจากพี่ลูกบาลนะคะ
น้องตึงแขนยาวอะ
ไปนะคะ 5 4 3 2 1 โอ้ย ขวัญเอ้ยขวัญมา ขวัญเอ้ยขวัญมาตื่นเต้นใช่ไหมคะโยกได้เบาๆนะคะโยกได้นะคะ
เด็กน้อยน่ารักค่ะ
เจ้าบ่าวบอกว่าไม่มีการตบตีนะไม่มีการใช้ความรุนแรงนะคะ วันนี้ใช้แต่ความรักล้วนๆเลยพร้อมนะคะ5 4 3 2 1ไปค่ะ นั่นแหละค่ะ
เออใช่
นั่นแหละค่ะ